ครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทาง ChestTU นะครับที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้นะครับ ก็หัวข้อที่ผมได้รับมอบหมายก็เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นปัญหาที่เราพบกันเยอะมากงั้นจริงๆ Chronic cough หรือว่าไอเรื้อรังเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราเจอเยอะมากไม่ว่าจะเป็น โอ พี ดี Gen Med โอ พี ดี Chest โอ พี ดี จี พี ต่างๆนะครับซึ่งของทางอเมริกาเนี่ยเขาพบว่ามันอยู่ประมาณสัก สิบถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใน outpatient ที่มาที่ Chest Clinic เลยว่ามันมีปัญหาเรื่องของ chronic cough นะครับงั้นมันก็เป็นปัญหาที่คล้ายๆเป็นยาดำในหลายเรื่อง แต่ว่าเราจะ investigation อะไรบ้างนะครับ หรือว่าเราจะหา etiology ยังไง หรือเราจะทำ therapeutic treatment ไปได้เลยนะครับ หรือว่าจริงๆเราจะแดกว่าจริงๆเขาเป็น psychogenic อันนี้มันมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาหาคำตอบกันวันนี้นะครับ งั้นเริ่มต้นจากเคสนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสที่ผมยกมาคือเคสใน โอ พี ดี ของผมจริงๆนะฮะก็เป็น ผู้หญิงชาวอินเดียนะฮะชาวอินเดียอายุ สามสิบหก ปี ก็เป็น rheumatoid arthritis มาด้วย chronic dry cough มา หก เดือน อาการก็ซักดูไม่มีทั้ง allergic symptom ไม่มีทั้ง asthma ต่างๆนะครับ constitutional symptom ก็ไม่มี ปัญหาก็คือว่าอย่างเงี้ยเราจะ treatment ไปเลยไหม หรือเราจะทำ investigation อะไรเบื้องต้นก่อนที่เราจะให้การรักษานะครับ งั้นเอาล่ะก็จะมีประมาณนี้ว่าจริงๆ pathophysiology ปัจจุบันมันมีการอัปเดตมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ มันมีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็ definition etiology เป็นยังไงครับ approach to chronic cough เนี่ยเราจะ approach ยังไงบ้างนะครับ มันมีคำว่า chronic cough phenotype เกิดขึ้นมา ซึ่งจริงๆ ก็เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามันคืออะไรนะครับ investigation แต่ละ phenotype เป็นยังไง แล้วก็ new concept เนี่ยมีไหม beyond common triad common triad ก็เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ management ในปัจจุบันนะครับ งั้น pathophysiology จริงๆ ก็อย่างที่บอกมันมีการอัปเดตมาเยอะมากขึ้นในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ งั้นถ้าเราพูดถึง pathophysiology ของ cough เนี่ยเราก็ต้องพูดคำว่ามันมี cough reflex arc เกิดขึ้นใช่ไหมครับ มันก็คือวงจรของการทำให้เกิด cough นะซึ่งมันอาจจะเป็นทั้งการตั้งใจให้เกิดการ urge to cough คือเราตั้งใจเองก็ได้ใช่ไหมหรือมันเป็นอะไรที่มันกระตุ้นก็ได้ งั้นถ้ามันเกิดจากการกระตุ้นมันก็มีการกระตุ้นผ่าน receptor ซึ่งมักจะอยู่ที่บริเวณ respiratory tract นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะ airway bifurcation ตรง carina เนี่ยก็จะมี cough receptor เยอะเพราะนั้นเวลาที่เราพรมยาชาแล้วจะพรมแถวนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะอยู่ที่ larynx มี distal esophagus ก็มีหรืออย่างที่อาจารย์อภิชาบอกว่าคนไข้มาด้วย pleural effusion ก็มาด้วยไอได้ หรือจะมาด้วย pericardial effusion ก็มาด้วยไอได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาหูอักเสบก็มาด้วยไอได้ หลังจากมีการส่งเอ่อ sensory ผ่าน receptor ไปแล้วมันก็กระตุ้นผ่านมาทาง afferent pathway อันนี้ ซึ่งขึ้นตรงไปทาง vagus แล้วก็ superior laryngeal nerve หลังจากนั้นก็ขึ้นไปที่ cough center นะครับ ซึ่งก็มีตรงบริเวณ upper brain stem กับ pons ซึ่งมันก็มี cough center แถวนั้น แล้วก็ถูกควบคุมอีกทีหนึ่งด้วยเรื่องของ cerebral higher cortical function นะครับ แล้วก็ออกฤทธิ์ออกมาที่บริเวณ efferent pathway แล้วก็ทำให้กระตุ้นทำให้เกิดอาการไอเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้จริงๆที่บอกว่าอัปเดตคืออะไรอัปเดตคือเราคิดว่ามันมีเรื่องของ neurophysiology ของ cough ที่เรารู้มากขึ้น ซึ่งจริงๆเขาแบ่งออกเป็น สอง อันก็คือเป็น peripheral neurophysiology ก็คือการกระตุ้นผ่าน peripheral nervous system ก่อน ก่อนที่จะขึ้นไปเป็น central nervous system นะครับ peripheral เนี่ยมันก็มีการส่งสัญญาณผ่าน vagal A delta fiber ใช่ไหมครับกับ vagal C fiber ซึ่ง A delta fiber ก็คือสีเขียวเนี่ยมันมีการกระตุ้นผ่านเนี่ยพวก mechanical stimuli หรือว่าเป็นพวกโปรตอนก็ได้นะครับ ผ่านขึ้นไปที่บริเวณไอ้ตรงเนี่ย solitary nucleus เนี่ยฮะแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็คือเป็น vagal C fiber พวกนี้ก็จะกระตุ้นผ่านพวก irritant หรือว่า chemical หรือว่าพวก inflammatory mediator ต่างๆนะครับ ตรงนี้จะให้ดูก็คือว่ามันมีองค์ความรู้มากขึ้นเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ cough receptor นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ เรากระตุ้นผ่าน peripheral neural system เนี่ยมันก็จะขึ้นไปที่ central อย่างที่ผมบอกก็คือมันขึ้นไปที่บริเวณ ตรง brain mid brain ซึ่งก็มี nucleus solitary tract กับเรื่องของ paratrigeminal nucleus นะครับ หลังจากที่กระตุ้นขึ้นมาก็มีการถูก control ด้วย higher brain อีกทีหนึ่ง ทีนี้ receptor ที่มีการพูดถึงในปัจจุบันก็คือเรื่องของ capsaicin receptor งั้นบางคนอาจจะเคยอ่าน paper ก็คือการทำเรื่องของ capsaicin challenge test นะครับ พวกนี้มันก็กระตุ้นผ่าน ที อาร์ พี วี วัน receptor ย่อมาจาก transient receptor potential vanilloid วันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวต่อไปในพวก receptor นี้ในตอนท้ายๆนะครับ ไม่ค่อยไป โอเคงั้นเรามาดู definition กับ etiology นะครับว่ามันแบ่งกันยังไง งานนี้เรียนมาตั้งแต่ตอนเป็นนสพใช่ไหมครับว่าเราแบ่งกันที่ onset ของ cough งั้นถ้าเราไอภายในสองอ่าภายในสาม week เราก็บอกเป็น acute ถ้า สามถึงแปด week ก็เป็น subacute ซึ่งจริงๆ พวกนี้อาจจะไม่ต้องทำอะไรถูกไหมฮะอ่าถ้ามันเกินแปด week อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น chronic cough งั้นทำไมเราต้องแบ่ง onset ของ cough เพราะมันบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันแตกต่างกัน อย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าเราเจอว่าคนไข้มาไอด้วยเป็น acute กับ subacute cough เนี่ยเราอาจจะใจเย็นก่อน ลองหาก่อนว่ามี common cold มันมี exacerbation ของ disease อื่นๆ เช่น asthma ซี โอ พี ดี หรือเปล่าที่ทำให้ไอเกิดขึ้น แต่ถ้าโอเคปัญหาหลักก็คือที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือเรื่องของ chronic cough ซึ่งมันก็จะทำให้เราปวดหัวเวลาที่มาที่ โอ พี ดี นะครับ ทีนี้เราจะ diagnostic approach to chronic cough ยังไงนะครับ ผมอยากให้รู้จักคำว่า chronic cough phenotype ซึ่งน่าจะใช้กันมากขึ้น แล้วก็มีการพูดถึงใน อี ไอ เอส guideline ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็เราจะ investigation แต่ใน phenotype เนี่ยเราจะ investigation ไงนะครับ อ่ะงั้น diagnostic อันนี้มันมันแฮงๆไหมครับ มีอันใหม่ diagnostic approach เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการดูเรื่องของ clinical assessment ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน history หรือ physical examination นะครับ อันดับแรกเรามองหาก่อนว่าเขามี phenotype ของ chronic cough หรือเปล่า งั้นสิ่งที่เรามองหาก็คือเขามี treatable trait หรือไหมนะครับ อันที่สองก็คือว่ามันมี condition อื่น ๆ หรือเปล่าที่ อ่ะอ๋อ ต้องชี้มาด้านนี้ใช่ไหม มันมี other condition อื่นหรือเปล่าที่มัน associate กับ chronic cough นะครับ อันที่ สาม ก็คือมองหาว่ามันมี red flag sign หรือเปล่า red flag sign ก็คือมองหาว่าเขามีเรื่องของ ซี โอ พี ดี หรือเปล่า มีเรื่องของ ซี เอ หรือเปล่าที่เราต้องเป็น emergency ที่เราต้อง management ก่อนนะครับ อ่าแล้วเราก็ assess เรื่องของ cough severity ในกรณีที่เราอยากรู้ว่าอาการไอมันเป็นมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งก็อาจจะใช้เรื่องของ visual analog scale ก็ได้ หรืออาจจะใช้เป็นเรื่องของ questionnaire นะครับ งั้นสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือสิ่งที่เราพูดกันวันนี้เราคือ approach chronic cough ที่ normal chest x-ray งั้นถ้าถ้าดูในเคสรายนี้ผมเอาเคสที่เมื่อกี้ผมยกให้ดูก็คือว่าบอกว่าเป็นผู้ป่วยหญิง สามสิบหก ปีมาด้วยไออย่างเดียวโดยที่ไม่มีอาการอื่น สิ่งแรกที่ผมทำก็คือผมส่งเอ็กซเรย์ก่อน เป็นไงฮะเอ็กซเรย์อันนี้ก็เราก็จะไม่ approach to, to chronic cough แล้วใช่ไหมฮะ เราก็จะไป approach to consolidation แทนละ สรุปคนนี้ก็ investigation ไป eosinophil ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ bronchoscopy ส่องไปก็เป็น eosinophilic infiltration เต็มไปหมดเลยนะฮะมันคนนี้ก็วินิจฉัยว่าเป็น hyper eosinophilic syndrome ที่ associate กับ rheumatoid arthritis อันนี้ก็จบไปแล้วก็ไม่สนใจเรื่องของ chronic cough แล้ว เพราะว่าเขาจะ response ต่อเรื่องของ oral corticosteroid นะครับ งั้น initial investigation ที่ผมมักจะเน้นย้ำก็คืออย่างแรก X-ray นะครับว่ามันมีไม่มีความผิดปกติ มันไม่มี mass อะไรซ่อนอยู่ หรือมันไม่มี consolidation ที่เราจะต้องไปสนใจตรงนั้นนะครับ งั้นอันดับต่อไปก็คือเรื่องของ chronic cough phenotype ที่ที่เราบอกว่าให้มองหาว่ามันมี treatable trait หรือเปล่านะครับ ซึ่ง treatable trait สาม อย่างที่เราต้องมองหานะครับ แล้วก็เป็น most common cause ของ chronic cough อันแรกก็คือ asthmatic cough กับ eosinophilic bronchitis ซึ่งง่ายๆก็คือมันคือกลุ่มของพวก asthmatic trait หรือว่าเป็นกลุ่มของ asthmatic spectrum นะครับ อันที่ สอง ก็คือเรื่องของ reflux cough นะครับ ก็คือมาจากพวก GERD ต่างๆ อันที่ สาม ก็คือ post nasal drip หรือว่าปัจจุบันเราใช้คำว่า upper airway cough syndrome นะครับ อันที่ สี่ ก็คือเรื่องของ iatrogenic cough นะครับ ทีนี้มาอันแรก asthmatic cough หรือว่า eosinophilic bronchitis เนี่ยเราก็เรียกเป็น asthmatic spectrum งั้นถ้าเราพูดถึงว่าลักษณะคนไข้ที่มันจะเป็น asthmatic spectrum เนี่ยมันมาด้วยอันที่ หนึ่ง อาจจะมาด้วย classic asthma ก็คือว่าอาการก็แบบมามาเหมือนแบบใน GINA guideline เขียนนะครับ อันที่ สอง อาจจะเป็น cough variant asthma หรือเปล่า อันที่ สาม คือเป็น eosinophilic bronchitis ที่ไม่มี bronchial hyperresponsiveness ถ้าไปอ่านเทอมบางคนก็ใช้คำว่า non asthmatic eosinophilic bronchitis นะครับ กับอันที่ สี่ ก็คือ atopic cough งั้น atopic cough เนี่ยใช้กันมากในโซนญี่ปุ่น เพราะว่าเนี่ยเขาถูกเทอมด้วยด้วยคุณฟูจิมุระตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับเนาะงั้นอันนี้เป็นตารางสรุปว่า ใน สี่ asthmatic trait เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง งั้นจะเห็นว่า classic asthma เนี่ยก็เหมือน cough มีเรื่องของ cough มีเรื่องของ wheeze แน่นหน้าอกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะเจอเรื่องของ mast cell in airway smooth muscle ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ cough variant asthma แตกต่างกันที่ cough variant asthma เนี่ยมันไม่มี mast cell ใน airway smooth muscle นะครับ ทีนี้ atopic cough กับ eosinophilic bronchitis ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ว่าแตกต่างกันนิดหน่อยก็คือว่า คุณฟูจิมุระบอกว่า atopic cough เนี่ยมันไม่ค่อยมี B A L eosinophilia แต่ถ้าเราไปดูในคนไข้ที่เป็น non asthmatic eosinophilic bronchitis เนี่ยคนนี้มันก็จะมี B A L eosinophilia เกิดขึ้น แต่ว่า สอง กลุ่มโรคเนี่ยมันก็จะแตกต่างจาก asthma หรือว่า cough related asthma ก็คือมันไม่มีเรื่องของ variable airflow obstruction หรือเราไปทำ methacholine เราก็จะไม่เห็นลักษณะของเรื่องของ airway hyperresponsiveness เกิดขึ้น หรือว่า spirometry ก็จะปกตินะครับ อันนี้ก็ให้ดูสเปกตรัมของ asthma trait ที่ สอง ก็คือ trait ที่เราต้องมาหาคือเรื่องของ post nasal drip กับ upper airway cough syndrome นะงั้นพวกนี้มันก็จะเจอค่อนข้างเยอะเวลาเรามาเนี่ยมักจะถูกวินิจฉัยเป็น A R post nasal drip จริงๆ สิ่งที่เรามองหาได้ก็อย่างเช่นอ่าเรามี evidence ของ rhinitis ไหม nasal mucosa swelling หรือเปล่า มี pale mucosa ไหม หรือว่ามันมีเรื่องของเนี่ย cobblestone appearance หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆของทาง post nasal drip หรือ upper airway cough syndrome เนี่ยทาง A C C P สองพันหก เนี่ยเขาอยากให้ใช้เทอมว่าเป็น U A C S มากกว่าที่มันจะเป็น post nasal drip เพราะว่าบางทีเราไม่ได้เจอลักษณะของ post nasal drip ที่ชัดเจน แต่ว่าเราคิดว่ามันเป็น chronic cough แล้วเจอ evidence ของ rhinitis rhinosinusitis เราก็เลยเรียกรวมกันว่าเป็น upper airway cough syndrome นะครับ งั้น symptom ที่เราจะต้องซักประวัติก็คือ เอ๊ะเรามีเรื่องของมีการไหลของพวก secretion ไปที่ back of throat หรือเปล่า หรือมีการเคลียร์เสมหะกระแอม แล้วก็ร่วมกับมี evidence ของเรื่องของ nasal discharge กับเรื่องของ nasal block นะครับ แต่แต่เวลาเราไปอ่านนี่ E I guideline เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าฝั่ง E U หรือไม่ถ้าเวลาส่งไปหา E N T เนี่ยโดน off I N S ตลอดเวลา ไม่รู้ทำไมให้ไปก็ off ของเราตลอดใช่ไหมฮะเขาไม่ค่อยเชื่อว่าจริงๆโรคของ A R หรือว่าพวก sinusitis เขาเนี่ยมันจะทำให้เกิด cough เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาบอกว่าบางคนมี post nasal drip ก็จริงทำไมถึงไม่เกิด cough นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเราจะเคยเห็นว่ามันมีการให้ antihistamine ใช่ไหมฮะในกลุ่มพวกนี้งั้นเขาเชื่อว่าจริงๆ antihistamine มันไม่ได้ไป treat etiology แต่ว่ามันมีฤทธิ์ทำให้เกิดการกดเรื่องของ cough ได้นะครับงั้นปัจจุบันก็เลยยังไม่รู้ว่าจริงๆมันมีเทอมนี้เกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า แต่ทางโซน U S เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเชื่อในเทอมนี้นะครับเนาะ อันที่ สาม ก็คือ phenotype เรื่องของ reflux cough นะครับงั้นอาการที่เราจะต้องซักก็คือ typical symptom ของ acid reflux ก็อย่างเช่น heartburn chest pain รู้สึกขมหรือเปรี้ยวในปาก หรือมีเรื่องของ regurgitation ซึ่งแบบนี้ถ้ามันมีจริงซักประวัติได้ เราสามารถให้การรักษาไปได้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ไม่ไม่ตรงไปตรงมาก็อย่างเช่นบางคนอาจจะไม่ได้มาด้วยแบบ acid reflux ก็ได้นะครับอาจจะเป็น non acid reflux งั้นพวกนี้เขาก็อาจจะมีแค่เรื่องของกระแอม เรื่องของไอที่หรือมี globus sensation มีเรื่องของเสียงแหบ ซึ่งตรงนี้เราก็บอกไม่ได้นะครับว่าจริงๆ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ GERD จริง ๆ หรือเปล่านะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ได้ empiric นะครับ แต่ถ้าซักได้ว่ามันมีเรื่องของ acid reflux อันนี้สามารถ empiric ไปก่อนได้ เดี๋ยวจะพูดในตอนท้าย งั้น potential mechanism ก็อาจจะเกิดจากทั้งการ reflux ขึ้นมากระตุ้นบริเวณ larynx ทำให้เกิดอาการไอ เกิดกระตุ้นการ cough receptor จากบริเวณ distal esophagus ก็ได้นะครับ หรือว่าไอการที่กรดมันไหลขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ cough reflex เนี่ยมันถูกกระตุ้นได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น mechanism ที่เกิดจาก reflux cough นะครับ อันนี้เคสที่ สอง ที่ผมยกตัวอย่างให้ดู อันนี้ก็เป็นผู้ผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็น hypertension มาด้วย dry cough มาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน อันนี้ผมก็ส่งอ่า investigation เรื่องของ spirometry ก็จะเห็นว่า evidence obstruction ก็ดูไม่ชัดนะฮะงั้นผมส่ง FeNO ไปด้วยได้แค่ สี่ เอง อันนี้ก็แทบจะต่ำมากเลยไม่มี evidence ของ eosinophilic bronchitis ซี บี ซี ก็ไม่มี clue เลยทั้งสิ้นเลย X-ray ปกติหมด อันนี้ก็ treat ไปไม่รู้จะเหลืออะไรแล้วใช่ไหมฮะพอเราถูก refer มาแล้วก็ treat แบบนี้เป็นไงฮะไม่มี space ให้เราใส่แล้วเนาะเราไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแล้ว เพราะว่า treat ทั้ง เอ อาร์ treat ทั้ง asthma GERD อะไรหมดแล้วนะเราทำยังไงดีนะครับ คนนี้กลับไป review medication สรุปเพิ่งได้ เอ ซี อี inhibitor มาประมาณปีหนึ่งแล้วก็มาเกิดอาการที่ประมาณ หก เดือนหลังจากที่เขาเริ่ม เอ ซี อี inhibitor คนนี้ off ยาทั้งหมด off inhibitor ภายใน สอง สัปดาห์ก็คือหยุดไอทั้งสิ้น งั้นสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนก็คือว่าอย่าลืม review medication ทุกครั้ง ซึ่งบางทีผมก็ลืมนะครับ อันนี้ยอมรับ Iatrogenic ที่เป็น prototype ก็คือ เอ ซี อี inhibitor ใช่ไหมพบเยอะมากนะครับ ก็คือ range อยู่ประมาณที่ สองถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาเชื่อว่าพวกนี้มันไปเพิ่ม cough sensitivity นะครับ แล้วก็ทำให้คนไข้ไอได้ง่ายขึ้น หมายถึงว่ามันมีการกระตุ้นอะไรที่มันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ทำให้คนไข้ไอได้แล้วนะครับ อันที่ สอง ก็คือเรื่องของ bisphosphonate หรือว่า calcium channel antagonist พวกนี้มันอาจจะทำให้คนไข้ที่มี GERD อยู่เดิมเนี่ยแย่ลงได้ แล้วก็พวก prostanoid eye drop ก็มี report เรื่องของ iatrogenic cough แต่อันนี้เป็นระดับ case report แล้วก็ sitagliptin ที่มีการใช้กันมากขึ้นพวกนี้นะฮะเอ่ออันนี้ก็เป็นระดับ case series แต่ว่าจริงๆ พอเขาไปดูในเรื่องของ pool analysis กลับพบว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้น มันไม่ได้เพิ่มเรื่องของอาการไอมากกว่า placebo เท่าไหร่นักนะครับ งั้นสาเหตุอื่นที่อาจจะทำให้เกิดอาการไอได้ นี่คือเรามองหา treatable trait อื่นไปหมดแล้วเนาะ ถ้าเราไม่เจออะไรชัดเจน เราก็ควรมองหาอย่างอื่นด้วย เช่นจริงๆ เขาเป็น ซี โอ พี ดี ที่ยังไม่ได้ diag หรือเปล่า เป็น ที บี หรือเปล่า โอ เอส เอ ไหม ซึ่ง โอ เอส เอ เนี่ยมีข้อมูลมากขึ้นว่าอาจจะทำให้เกิด chronic cough ได้โดยที่ไม่มี treatable ที่อย่างอื่นเลยนะครับ หรือจริงๆ ยังไม่หยุดบุหรี่ ซึ่งการหยุดบุหรี่ก็อาจจะไม่หยุดไอได้เลย แล้วก็ ซี เอ ที่เป็น emergency ที่เราจะต้องรีบ treat ใช่ไหมฮะ ต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งพวกนี้ก็คงต้องใช้ทั้งประวัติตรวจร่างกาย investigation อื่นร่วมด้วยนะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมมองหา red flag sign โดยเฉพาะพวก cancer นะครับทีนี้เวลา assessment ของ cough เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เขาใช้เพื่อที่จะมาทำวิจัยนะฮะเขาจะดูว่ายาตัวนี้มันให้ไปแล้ว cough มันดีขึ้นไหม ก็จะมีตั้งแต่การใช้ questionnaire นะครับ questionnaire ที่เรามาอ่านกันก็จะมีเรื่องของ Leicester เนี่ย House Airway Reflux Questionnaire หรือว่าการวัดเรื่องของ cough specific quality of life พวกนี้ก็กด calculator เอานะครับ ก็ไม่ต้องจำนะ แต่ว่าที่ใช้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของ visual analog scale งั้นเราก็ถามคนไข้ตรงๆเลยว่า สิบ ก็คือแบบไอจนแบบอยู่ไม่ได้แล้วกับศูนย์คือไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตประจำวันเลย ยกตัวอย่างเช่นถ้าแบบเรา treat ไปแล้ว คนไข้ยังไม่หายไอเลยแบบ แต่พอซักไปซักมาบอกว่าก็ไอแบบชั่วโมงละหนึ่งครั้ง แล้วก็หายไปอันนี้ก็ช่างมัน <laughs> ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเนาะงั้นเราก็ต้องประเมินด้วยว่าจริงๆ อาการไอของคนไข้เขาอาจจะบอกว่าไอยังไม่ดีขึ้นเลยแต่ไอจริงๆมันไม่ได้มีผลต่อชีวิตประจำมากมั้งชีวิตประจำวันมากนะก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเนาะ งั้นมาดูคนไข้รายที่ สาม นะครับ อันนี้เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ เจ็ดสิบ ห้าสิบเจ็ด ปี มี chronic rhinosinusitis มาด้วย dry cough แปด สัปดาห์ แล้วก็มีอาการ night time ด้วยนะครับ แล้วก็มี เอ อาร์ symptom แล้วก็ไม่ได้มี constitutional symptom ซี บี ซี ก็เหมือนมี evidence ของ eosinophilia สามเปอร์เซ็นต์ absolute eosinophil เขาก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ X-ray ก็ปกติดี พอไปดู spirometry มันก็ไม่ได้ striking ว่าจะเป็น asthma ถูกไหมฮะ ก็บวกลบว่า เอ๊ะ คนนี้ใช่หรือเปล่า อ่า งั้นจะเห็นว่าพอเราไปส่งอะไรฮะ อ๋อยังไม่ได้ส่งไอ้เดี๋ยวจะส่งอีกทีนึง <laughs> ผมจะถามว่าเราทำ investigation อะไรต่อไปนะครับ อันอันที่ที่สองอันที่เหลือเนี่ยก็คือ อันที่สองก็คือการดูเรื่องของ spirometry แล้วก็ดูเรื่องของ FeNO ถ้าทำได้ ซึ่งการดู FeNO ก็หมายถึงการดูเรื่องของ exhale nitric oxide ซึ่งบ่งบอกถึงว่าคนไข้อาจจะมีเรื่องของ eosinophilic inflammation นะครับ อันที่ สาม ก็คือดูเรื่องของ blood test ว่ามันมีเรื่องของ indirect evidence ของ eosinophilia ไหม หรือถ้าทำได้เราก็ดูเรื่องของ sputum eosinophilia นะครับ งั้นคนรายนี้เนี่ยผมก็ส่ง FeNO เลยนะครับ FeNO ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ชัดเจนว่าเอเขาน่าจะมี eosinophilic inflammation งั้นคนนี้ก็อาจจะสงสัยว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของ cough variant asthma ได้ไหม หรือว่าอาจจะเป็น non asthmatic eosinophilic bronchitis นะครับ FeNO เนี่ยถ้าน้อยกว่า ยี่สิบห้า เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่ได้จะเป็นเรื่องของ response ต่อเรื่องของ corticosteroid นะครับ แต่ก็จะมีอยู่กลุ่มคนไข้หนึ่งที่บอกว่า investigation อะไรก็ไม่เจอแล้วนะครับงั้นจริงๆ พวกกลุ่มนี้เราเรียกคนไข้ว่าคนไข้กลุ่มนี้ว่าเป็น unexplained chronic cough หรือเป็น idiopathic chronic cough หรือเป็น refractory cough ซึ่งจริงๆ concept ของการเกิด chronic refractory cough เนี่ยเขาเชื่อว่ามันมี interaction ระหว่าง cough กับ trigger นะครับงั้นหมายถึงว่ามันมีสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการไอเกิดขึ้นจริงแหละ แต่สาเหตุพวกนั้นมันจบไปแล้ว แต่มันทำให้เกิดวงจรของการกระตุ้น cough reflex arc อยู่ตลอดเวลา มี enhanced cough reflex จนกระทั่งให้เกิดอาการไอเรื้อรังนะครับ แล้วก็มี trigger ที่อาจจะไม่ไม่สัมพันธ์กับความรุนแรงของ trigger เช่น trigger น้อยๆ ก็กระตุ้นให้ไอได้นะครับ งั้นพวกนี้เราก็จะเรียกว่ามันเป็นเรื่องของตัว neuroplasticity หรือว่า neuropathic cough นะครับ งั้นอันนี้เราก็พบมากขึ้นว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของ neuroinflammation แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ trigger ที่อาจจะน้อยๆ ก็จะกระตุ้นให้มีอาการไอได้เหมือนกันนะครับ งั้นนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่เรามีมากขึ้นนะครับ งั้นย้อนกลับไปในเรื่องของ peripheral neuro physiology กับ central เขาเชื่อว่าการเกิด neuropathic cough เนี่ยมันมีการเกิด sensitization ของตัว peripheral system ก็หมายถึงว่ามันมีการ up regulation เรื่องของตัว receptor ต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เกิด neuroplasticity ของตัว nervous system นะครับ สุดท้ายก็ทำให้เกิดที่เราเรียกว่าเป็น cough hypersensitivity งั้นแม้ว่าสาเหตุมันจะจบแล้ว แต่ว่าการอักเสบมันยังไม่จบ พวกนี้ก็อาจจะต้อง manage เรื่องของ neuroinflammation ต่อนะครับ ซึ่ง study ใน animal model เราพบว่าในคนที่เป็น cough hypersensitivity เนี่ยมันมีเรื่องของ ที อาร์ พี channel ที่เยอะมากขึ้นนะครับ เหมือนกันมันก็มีโมเดลเรื่องของ central sensitization ก็หมายถึงว่ามันมี neuronal neuronal network ที่มันเพิ่มมากขึ้นในคนไข้ที่เป็น cough hypersensitivity นะครับ ก็ทำให้เกิดเรื่องของ chronic cough ได้เช่นกันนะครับ งั้นถ้ามาดูในเรื่องของ diagnostic approach งั้นจะเห็นว่าเขาก็เปิดโอกาสนะฮะว่าให้เราสามารถ therapeutic treatment ได้ก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อย่าลืม routine evaluation อย่างที่ผมบอกคือ X-ray spirometry FeNO ถ้าทำได้ แล้วก็ดูเรื่องของ indirect evidence ก็คือเรื่องของ ซี บี ซี อี อาร์ เอส guideline กับ CHEST guideline ก็จะล้อไปตามกันเพียงแต่ว่า อี เอส guideline ไม่ได้เน้นเรื่องของ เอ อาร์ หรือว่า post nasal drip นะครับ อันนี้ทางฝั่ง allergy ก็เหมือนกัน primary care เราสามารถ treat treatable trait ทั้ง สาม อันก่อนได้ ก่อนที่จะ refer ไปที่ specialist แต่ต้องระมัดระวังในการ treat เรื่องของ GERD นะครับ ถ้าซักประวัติไม่ได้ชัดเจนว่ามันมี acid reflux ส่วนใหญ่ไม่ empiric นะครับมาดูเรื่องของ management หก นาทีสุดท้ายนะครับ management เนี่ยโดยสรุปเนี่ยเวลาที่เราเจอ chronic cough ที่มี normal X-ray อย่างแรกหา aggravating factor ก่อน smoking ไหม เอ ซี อี inhibitor ไหมนะครับ อันที่ สอง ก็คือหาว่าเขามี treatable trait หรือว่ามี existing phenotype ไหม และรักษาไปตามนั้นก่อนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราสามารถ treat ได้หรือว่า investigation ได้ชัดเจนก็คือพวกนี้ eosinophilic airway inflammation ที่ผมบอกไปนะครับนะแล้วก็ต่อไปก็คือ management ในกรณีที่รักษา treatable trait แล้วมันยังไม่ดีสักทีก็อาจจะต้องพิจารณา treatment as chronic refractory cough นะครับอ่างั้นคนไข้รายสุดท้ายที่ผมยกมาให้ดู มาด้วยไอเรื้อรังอายุ หกสิบเก้า ปี อาการ เอ อาร์ symptom นี่ชัดมากนะครับ เอ็กซเรย์ก็ดูเหมือนปกติมั้งนะฮะเราลองดูก่อนนะงั้นสรุปคนนี้อ่ะอาการ เอ อาร์ symptom ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นไงฮะ อาการดีขึ้นเราก็สบายใจใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวมาดูต่อว่าเขาจะเป็น เอ อาร์ จริงหรือเปล่านะครับเนาะอ่า medication ที่เราสามารถให้ได้นะครับ อันนี้ก็ให้ไปตาม treatable trait ที่เราคิดถึงว่าคนไข้เป็น อย่างแรกก็คือกลุ่มที่เป็น anti asthmatic medication เช่น ไอ ซี เอส bronchodilator แล้วก็กลุ่มพวก intranasal steroid หรือว่า antihistamine นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราคิดถึงว่าเป็นเอ่อ reflux cough ที่มีประวัติชัดเจน อาจจะพิจารณาให้ anti acid หรือว่า promotility ได้ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่เราจะให้ก็คือเรื่องของ neuromodulator ซึ่ง neuromodulator มันคืออะไร จริง ๆ มันก็คือยากดไอที่เราให้นั่นแหละเราเรียกรวมๆกว้างๆว่าเป็น neuromodulator นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะให้ neuromodulator เนี่ยมองหาก่อนว่ามี treatable trait หรือเปล่า เราก็ให้ไปตาม treatable trait ก่อนที่จะพิจารณาให้ neuromodulator ในภายหลังนะครับ ทีนี้เรื่องของตัว inhaled corticosteroid ในกรณีที่เราเจอ chronic cough ที่ไม่มี evidence ของ eosinophil เลย เราให้ ไอ ซี เอส ได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวลองมาดู paper กันนะครับ ซึ่งจากการทำวิจัยเนี่ยเขาพบว่าในกรณีที่คนไข้ อันนี้เขาเอา recruit คนไข้ที่เป็น chronic cough ที่เป็นไม่มี eosinophilic inflammation เลยนะครับ ก็คือทำ methacholine challenge test อะไรก็ negative สรุปก็มาให้visit แรกก็คือให้เป็น double blind placebo นะครับ แล้วก็เทียบกับ placebo ก็พบว่ามันไม่มีเอฟเฟกของสเตียรอยด์ให้เห็นเลยว่ามันไม่สามารถลดเรื่องของเอ่อ cough เอ่อเรื่องของ severity ของ cough ได้เลย แล้ว visit สามเนี่ยก็มาเปิดให้เป็น open label สเตียรอยด์ทั้งหมด ก็สรุปว่าผลก็คือว่าไม่เห็นเอฟเฟกของเรื่องของ ไอ ซี เอส ในคนไข้ที่มาด้วย chronic cough แต่ไม่มี evidence ของ eosinophilia เลย ซึ่ง N อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ คนนะครับเนาะ paper ถัดไปนะครับ อ่าก็คืออันนี้เขาก็ให้เหมือนกันก็คือคนมาด้วย chronic cough แล้วก็ลองให้ I C S ว่า response หรือเปล่า ซึ่งเขาก็จะดูว่า visual analog scale เนี่ยมันลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า สิ่งที่เขาเจอก็คือว่าคนที่เป็น I C S responsive เนี่ย eosinophil เนี่ยใน B A L เนี่ยมันเพิ่มมากกว่าคนที่เป็น chronic cough ที่เป็น non I C S responsive อย่าง significant งั้นจาก paper นี้ก็สรุปว่าถ้ามี sputum eosinophilia เนี่ยน่าจะเป็น I C S responsive นะครับเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน เขาก็เอามาดูเรื่องของคนที่เป็น chronic cough เหมือนกัน แล้วก็ลองมาให้นะครับ ซึ่ง study เนี่ยเขาก็ทำส่วนใหญ่ในคนไข้ที่เป็น airway neutrophilic inflammation ผลก็คือว่าเขาเจอมันสามารถลด cough severity ได้นิดหน่อยนะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์งั้นพวกนี้จริงๆ มันยังไม่ถึง M I D หรือว่ามันยังไม่ถึง minimal important difference นะครับ งั้นพวกนี้เนี่ยเขาก็ทำการศึกษาเพิ่มเติมเขาพบว่าเรื่องของ exhale nitric oxide sputum eosinophil เนี่ยพบว่าเป็น significant predictor ของการเกิด corticosteroid responsiveness งั้นโดยสรุป guideline ก็เลยบอกว่า E R S บอกว่าเราอาจจะให้ short term I C S ได้นะ สองถึงสี่ สัปดาห์ ในคนไข้ที่มาด้วย chronic cough โดยที่มันเป็น low quality of evidence นะครับเนาะแต่ทาง CHEST guideline บอกว่าในคนไข้ที่ไม่มี evidence ของ bronchial hyperresponsiveness เนี่ยหรือว่า eosinophilia ก็คิดว่าไม่มีไม่มี indication ของการให้ I C S งั้นโดยสรุปผมคิดว่า I C S เนี่ยถ้ามี evidence ของ eosinophilic inflammation ไม่ว่าจะเป็น sputum eosinophilia ถ้าส่งได้ FeNO ขึ้นนะครับหรือว่ามีเรื่องของ bronchial hyperresponsiveness เนี่ยอันนี้โอกาสที่จะ success เนี่ยค่อนข้างสูง ระวังเรื่องของ cough variant asthma นะครับว่าควรจะต้องอาจจะต้องมี I C S containing regimen อยู่ในนั้นด้วยนะครับอย่างที่ เรียนไปตอนที่เป็น lunch symposium นะครับแล้วก็ควรจะต้องมอนิเตอร์อยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์งั้นเวลาเราให้ I C S ไปเนี่ยบอกคนไข้ว่าใจเย็นๆ สองถึงสี่ สัปดาห์มันถึงจะเห็นเอฟเฟกนะครับเนาะ งั้นเอาต่อไปก็คือเรื่อง anti leukotriene งั้นเร็วๆเลยครับก็คือเรื่องของ cough variant asthma นี่มีการทำ study พบว่ามันสามารถลดเรื่องของ cough severity ได้นะครับเนาะ งั้นโดยสรุปของ guideline ก็เลยบอกว่าเราอาจจะให้ short term ได้เหมือนกันนะ ในคนไข้ที่เป็น asthmatic cough นะอันนี้เขาเน้นว่าเป็น asthmatic cough นะครับแต่ว่ารอประเมินเรื่องของเอฟเฟกที่สอง สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรฮะ F D A มันเตือนมาแล้วใช่ไหมครับว่าอาจจะมีเอฟเฟกเรื่องของ mental health อาจจะถึง suicidal idea เลยก็ได้ งั้นก็ต้องระวังในกรณีที่ไม่มี indication ชัดเจน แล้วก็ระวังในคนที่เป็น asthma การให้ Montek alone อาจจะไม่ดีถูกไหมครับ งั้นแอนตี้ฮิสตามีนก็อย่างที่บอกไปมันอาจจะมีผลต่อเรื่องของการกดไอได้จากการที่มันมี lipophilic properties เข้าไป C N S penetration ได้ แล้วก็มี anticholinergic activity ได้ กับการที่จะไป inhibition เรื่องของ capsaicin receptor ซึ่งทำให้ลดอาการไอได้โดยที่ไม่ผ่านการ treatment เรื่องของ A R ก็ได้ งั้นเขาก็เลยไม่เชื่อว่าจริงๆ A R อาจจะเป็นสาเหตุของอาการ chronic cough ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางโซนอเมริกาเขาก็ยังบอกว่าโอเค อาจจะลองให้ได้นะไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ E R S guideline กับ Allergy guideline ก็บอกว่าไม่มี recommendation ในเรื่องนี้นะครับ Intranasal steroid ก็เช่นเดียวกัน evidence ใหญ่ๆ แทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยมีคนทำการศึกษาในเรื่องของ chronic cough ที่มี U A C S เนื่องจาก definition criteria อาจจะไม่ชัดเจน E R S Allergy Guideline บอกว่าไม่ได้แนะนำไม่มี recommendation บนเรื่องนี้นะครับเนาะอันต่อไปคือ anti acid อย่างที่ผมบอกนะครับ ประวัติถ้าชัดเจนว่ามี acid reflux โอเคให้ได้ อันนี้ meta analysis ก็ทำออกมาแล้วว่าในกรณีที่เราพบว่ามันมี evidence ของ esophageal acid exposure เนี่ยเราสามารถให้ในเรื่องของ P P I แล้วก็จะ response ดีกว่ากลุ่มที่ไม่มี evidence ของ acid exposure งั้นใน evidence ก็บอกว่าโอเคให้ได้นะในกรณีที่มันมี evidence ของเรื่องของ acid แต่ว่าในกรณีที่ไม่มีเลยแนะนำให้ส่งปรึกษา specialist นะครับ ไม่ควร empiric P P I ไปก่อนนะครับ อย่างไรก็ตาม study มัน n ค่อนข้างน้อยอาจจะต้องรอ study ในอนาคตนะครับ Prokinetic เหมือนกันไม่มี study ที่มันเป็น randomized control trial งั้น E R S guideline CHEST guideline ไม่มี recommendation ในเรื่องนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ neuromodulators นะครับ neuromodulator แบ่งเป็น สอง อย่างคือออกฤทธิ์ central กับออกฤทธิ์ peripheral central ก็คือสิ่งที่เราใช้ประจำก็คือพวกกลุ่ม opioid ใช่ไหมฮะ มอร์ฟีน โคเดอีน non opioid ก็พวก dextromethorphan หรือว่ากลุ่มพวก gabapentin amitriptyline พวกนี้นะฮะ ซึ่งพวกนี้มันมี study รองรับหมดว่าสามารถลด cough severity ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเจอก็คือเรื่องของ central adverse event คือเรื่องของ drowsiness แล้วก็ confusion ที่ต้องระวังนะครับ แต่ว่าให้ได้แล้วก็สามารถลดไอได้ดีด้วย โดยเฉพาะ Codipeg นี่คนไข้ชอบมากถูกไหมอีกอันหนึ่งก็คือยาที่ไปออกฤทธิ์ peripheral ก็อาจจะมีตั้งแต่การบล็อกเรื่องของ airway sensory nerve นะครับ ก็คืออันนี้ levodropropizine อันนี้มีในไทย งั้นถ้าใครเคยใช้ก็คือพวก Levopront นะครับ Levopront นะครับ แต่ในจุฬาไม่มีตัวนี้ไม่มี ซึ่งมันไป inhibit action potential ของ airway sensory nerve กับยาที่เป็น emerging นะครับ ก็คือเนี่ย T R P receptor antagonist ที่ไปบล็อก capsaicin receptor ซึ่งจริงๆ clinical trial ทั้ง T R P V วัน เอ วัน วี โฟร์ antagonist เนี่ยพบว่ามันไม่สามารถลดอาการไอได้ งั้นก็เหมือนจะ promising แล้วก็ตกไป แต่ยาตัวที่เหมือนจะมาแรงในปัจจุบันก็คือเนี่ยครับ พี ทู เอ็กซ์ ทรี แต่อันนี้ยังไม่มีในปัจจุบันนะ ยังไม่มีในเมืองไทยพูดผิดอ่า พี ทู เอ็กซ์ ทรี antagonist กับ sodium channel blocker ซึ่งกำลังทำการศึกษาอยู่นะครับ ซึ่งไปออกฤทธิ์พวก cough receptor ต่างๆ งั้นตัวที่ออกมาล่าสุดที่มี meta analysis ในปีปีนี้เลยจ้าตัวตีพิมพ์ใน JAMA ก็คือ gefapixant ไม่รู้อ่านออกเสียงไงงั้นเขาพบว่าการให้โดสที่มันเยอะขึ้นเนี่ยพบว่าสามารถลด cough severity cough frequency ได้ แต่ไม่ลดเรื่องของ cough associated quality of life แล้วก็การให้โดสที่สูงขึ้นพบว่ามี side effect ที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน งั้นก็เลยเหมือนจะ promising แต่ไม่ promising ถูกไหมฮะยาตัวอื่นก็มีการศึกษาอีกก็พวก xanthine เหมือนกันเนี่ยก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี งั้นพวกนี้ก็คงจะต้องรอ paper ในอนาคตนะครับอ่างั้นกลับมาดูคนไข้รายสุดท้ายที่ผมให้ดู ที่บอกว่าเรา treat I R แล้วดีขึ้นใช่ไหมฮะ เป็นไงฮะสิบเดือนถัดไปมาด้วยเหนื่อย เป็นไงฮะอ่าสรุปเป็น C A lung นะครับ ย้อนกลับไปเป็นไงครับ เห็นไหมฮะ hidden area นะฮะตรงบริเวณ hilar มี mass อยู่ งั้นสรุปตรงนี้แหละก็น่าจะทำให้คนไข้มีอาการไอเกิดขึ้น แล้วก็ไม่รู้ด้วยปัจจัยอะไรแต่คนไข้หายไอ แล้วก็มาด้วยแบบนี้เลย งั้น take home message นะครับ มองหา treatable trait แล้วก็ red flag sign ว่าเขาอาจจะมี ซี เอ ซ่อนอยู่หรือเปล่า Therapeutic trial เนี่ยสามารถทำได้ถ้าเรามี evidence ของ upper airway lower airways แล้วก็มีเรื่องของ acid reflux symptom ไอ ซี เอส เนี่ยควรจะให้ในคนไข้ที่เป็น eosinophilic airway inflammation ประโยชน์ของเรื่องของ neutrophilic inflammation ไม่ค่อยมีไม่ค่อยชัดเจนนะครับแล้วก็ ยู เอ ซี เอส อาจจะต้องรอในอนาคตว่าจริงๆมันมันมันยังเป็น controversial issue ค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็ anti acid ไม่ควร empiric treat ในกรณีที่ไม่มี acid reflux symptom ควรพิจารณาส่ง specialist แล้วก็อย่าลืม observe เรื่องของ therapeutic response ทุกครั้งที่เราให้ครับแล้วก็ consider เรื่องของ treatment neuromodulator ในเรื่องของ cough hypersensitivity ในเรื่องของ refractory cough ในทุกๆรายครับ น่าจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ